สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง ที เอ็ม ฟีด Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับไป พบกับสายพันธุ์ปลาสวยงามชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นที่นิยมเลี้ยงในประเทศไทยนะครับมาอย่างยาวนานแล้วก็เป็นที่นิยมนะครับเลี้ยงในประเทศจีนด้วยนะครับปลาชนิดนี้นะครับเป็นปลาที่ ค่อนข้างแปลกนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ขี้เล่นนะครับชอบเล่นกับคนสามารถเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงที่เอาไว้เล่นด้วยก็ได้นะครับแล้วก็เอาไว้สวยงามก็ได้นอกจากนี้นะครับยังสามารถที่จะเลี้ยงไว้เพื่อประดับบารมีได้นะครับโดยเฉพาะคนจีนเนี่ยเขาชอบมากๆนะครับสายพันธุ์นี้ส่วนจะเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับเดี๋ยวไปรอชมจากคลิปนี้กันได้เลยนะครับ
และนี่นะครับก็คือโฉมหน้าสายพันธุ์ปลาที่ ผมเนี่ยได้แนะนำกับน้องๆคุณผู้ชมตั้งแต่ต้นคลิปนะครับนั่นก็คือปลาหมอสี Flower Horn นั่นเองนะครับปัจจุบันปลาหมอสี Flower Horn นะครับจัดเป็นปลาตู้สวยงามที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆเพราะมีลักษณะโดดเด่นแปลกตาในเรื่องของรูปร่างที่กลมรีศีรษะโหนกนูนสีสันสวยงามสะดุดตานะครับประกอบกับลวดลายที่ด้านข้างของลำตัวของปลาหมอสี Flower Horn เนี่ยมีลักษณะคล้ายกับอักษรจีนนะครับซึ่งมีความหมาย ซึ่งมีความหมายถึงความมั่นคงอุดมสมบูรณ์จึงทำให้ช่วยเพิ่มความนิยมในการเลี้ยงปลาชนิดนี้เป็นอย่างมากนะครับ และท่ามกลางกระแสความนิยมความชมชอบในตัวของปลาหมอสี Flower Horn นั้นนะครับสถาบันวิจัยความหลากหลายทางชีวภาพสัตว์น้ำจืดการประมงนะครับได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับการเพาะพันธุ์ปลาหมอสีและภัยเงียบที่เกิดขึ้นจากการเพาะปลาหมอสี Flower Horn ว่าการเพาะปลาหมอสีชนิดนี้ในแต่ละครั้งจะได้ลูกปลาแต่ละคอกประมาณ หนึ่งพัน ตัวและใช้เวลาเลี้ยงประมาณ สองถึงสาม เดือนลูกปลาจึงจะโตจนเห็นสีสันนั่นเองนะครับนอกจากนี้หากผู้เพาะพันธุ์นำลูกปลาหมอสี Flower Horn นะครับที่ไม่ต้องการปล่อยลงในแม่น้ำธรรมชาติก็อาจจะทำให้ระบบ นิเวศ สูญเสียได้นะครับซึ่งเป็นเหตุให้ระบบนิเวศเปลี่ยนแปลงเนื่องจากปลาหมอสี Flower Horn เป็นปลาหมอสีที่มีความอดทนสูงปรับตัวได้ดีนิสัยดุร้ายและมีลักษณะเป็นผู้ล่าและหวงถิ่นฐานที่อยู่อย่างมากนะครับ
สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็ อยากจะชมคลิปสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับที่ผมเนี่ยจะทำคลิปมาให้เรื่อยๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ